ไม่ถั่วงอกเป็นเหตุ เจ้าของร้านต้องตามให้มากินฟรี 27 ตุลาคมที่ผ่านมา ผู้ใช้ Facebook เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว โพสต์ข้อความตามหาเจ้าของบิล โดยระบุว่า โอ๊ยลูกค้าแบบนี้เฮียรัก ใครเป็นเจ้าของบิลนี้มารับก๋วยเตี๋ยวทานฟรีที่ร้านได้เลยครับ โดยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสะดุดตากับข้อความของลูกค้าท่านหนึ่งที่เขียนว่า ไม่ใส่ถั่วงอก ห้ามใส่ถั่วงอก กินถั่วงอกไม่ได้ กินถั่วงอกแล้วไม่สบายใจ กินถั่วงอกแล้วจะขาดใจ ไม่ใส่ถั่วงอกเด็ดขาด ขอร้องเถอะอย่าใส่ถั่วงอก โปรดอย่าใส่ถั่วงอก ก็เล่นระบุมาซะขนาดนี้ ใครจะกล้าใส่ถั่วงอกลงไปล่ะคะ จำขึ้นใจแน่นอน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ